อันสัญชาติมะแลงวันชอบของเน่า พระมรเจ้าก็พอใจดอกไม้หอม ส่วนคนชั่วชอบทำชั่วบาปก็ยอม คนดีย่อมทำแต่ดีทวีคูณ ถ้าคิดลบคงจบลงไม่ได้เริ่ม ถ้าคิดหารคงจะเพิ่มเติมไม่ได้ ถ้าคิดคูณบางทีก็มากไป แต่ถ้าคิดบวกก็จะสุขใจได้ทุกวัน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อธรรม กับธรรมะน่าคิดสิบข้อ ที่มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันมานำเสนอท่านผู้ฟังนะครับ ท่านผู้ฟังครับสำหรับข้อธรรมะทั้งสิบข้อนี้ หากใครได้เพียรปฏิบัติทำตามให้ได้ทั้งสิบข้อ ชีวิตของคนนั้นก็จะประสบแต่ความสุขครับ ธรรมะน่าคิดสิบข้อที่มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันมีด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งขอให้รู้ไว้ว่า ศีลไม่ได้อยู่ที่พระ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัด แต่ศีลอยู่ในกายในใจของเรา ธรรมะอยู่ที่สติของเรา ข้อที่สอง อย่าแบกอะไรที่เกินกำลังของตัวเอง เพราะไม่เพียงแต่เราที่จะต้องทุกข์ แต่จะส่งผลเสียตามมาอีกมากมายให้แก่เราและคนที่คาดหวังในตัวเรา ท่านผู้ฟังครับ สุดท้ายแล้วนั้น หากสิ่งไหนที่เราแบกไม่ไหว ก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยวาง แล้วเราก็จะพบแต่ความสุข ข้อที่สาม หากไม่มีในสิ่งที่เราชอบ เราควรจะชอบในสิ่งที่เรามี นั่นเพราะว่าเราไม่สามารถสมหวังไปกับทุกอย่าง เราจะต้องหัดยอมรับกับสิ่งต่างๆที่เรามีและเป็นไปได้ มากกว่าที่จะไปยึดติดกับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ข้อที่สี่ หากเรารู้สึกผิดต่อสิ่งใด อย่าจมปลักอยู่กับมัน ให้เราเอาสิ่งนั้นมาเป็นแรงผลักดันให้เราเดินหน้าต่อไป เพื่อให้ความรู้สึกผิดนั้นหายไป ข้อที่ห้า ความล้มเหลวในชีวิตของคนเรานั้น คือส่วนผสมอย่างดีของความสำเร็จ ท่านผู้ฟังครับ ไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลวมาก่อน ข้อที่หก การรักษาศีลอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่เจ็ด การไม่คิดร้ายกับผู้อื่น จะทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะการคิดร้ายกับผู้อื่น ก็เหมือนกับเป็นการทำร้ายตัวเองในทางอ้อมเช่นกันครับ ข้อที่แปด เมื่อไรที่ชีวิตเจอความทุกข์ ต้องไม่มัวแต่เป็นทุกข์ แต่ควรมองดูความทุกข์อย่างผู้มีสติ แล้วคิดพิจารณาหาเหตุผล เป็นผู้ดูไม่ใช่เป็นผู้เป็น แล้วเราจะสามารถก้าวผ่านไปได้ ข้อเก้า ความสุขที่แท้จริงคือการค้นพบแก่นแท้ของชีวิต แล้วอยู่กับสิ่งนั้น เราก็จะพบความสุขนั้น ข้อสิบ ข้อสุดท้าย โลกจะเป็นอย่างไรนั้น มันขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง ว่าเราใช้แว่นตาสีอะไรในการมอง คือก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองโลกในแง่บวกหรือแง่ลบ นั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ และนี่ก็คือธรรมะข้อคิดทั้งสิบข้อ ที่สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งหากเราทำตามนี้ รับรองได้เลยว่าชีวิตของเราก็จะพบแต่ความสุข ความทุกข์ทั้งปวงก็จะลดน้อยถอยลงไปอย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังพิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ ท่านผู้ฟังครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมกันบ้าง ท่านผู้ฟังครับ หลายๆท่านที่ได้เริ่มปฏิบัติธรรม หรือปฏิบัติธรรมเพียรภาวนามาสักระยะหนึ่ง ก็มักจะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆ หนึ่งในปัญหาเหล่านั้นก็คือการที่เพียรปฏิบัติแล้วแต่ไม่เกิดความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม ในครั้งนี้ผมจึงอยากจะมาอธิบายทำความเข้าใจเรื่องของการปฏิบัติธรรมให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ กับหัวข้อเรื่อง ปฏิบัติธรรมอย่างไรให้เกิดปัญญา ท่านผู้ฟังครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนไปปฏิบัติธรรมก็ยังขี้โกรธอยู่เหมือนเดิม แถมบางคนนั้นก็โกรธแรงกว่าเดิมเสียอีก ทำไมบางคนปฏิบัติธรรมมาตั้งนานแล้ว ก็ยังเป็นคนจู้จี้จุกจิก ขี้บ่นอยู่เหมือนเดิม ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาเลย ทำไมคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเจ้านาย ยิ่งไปปฏิบัติธรรมก็ยิ่งมีอัตตา มีนิสัยเลวร้ายกว่าเดิม จนลูกน้องเอื่อมละอา จึงมีคำถามเกิดขึ้นว่าปฏิบัติธรรมนั้นช่วยได้จริงหรือ ทำไมเดี๋ยวก็ไปอยู่วัด เดี๋ยวก็ไปถือศีล แต่ก็ยังเห็นเป็นคนโลภเหมือนเดิม ชอบนินทาเหมือนเดิม ท่านผู้ฟังครับ คำสอนของพระพุทธองค์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น มีจุดมุ่งหมายเดียวกันทั้งหมด นั่นก็คือเพื่อความดับทุกข์ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าคนคนหนึ่งบอกว่าศึกษาและปฏิบัติธรรมมานานหลายสิบปี และยังคงปฏิบัติอยู่ทุกวันอย่างเคร่งครัดไม่เคยขาด แต่ก็ยังเป็นคนที่ชอบดูถูกคน ยังมีปัญหากับลูกกับผัวอยู่แทบทุกวัน คนคนนั้นสมควรต้องกลับมานั่งทบทวนดูแล้วว่า การปฏิบัติธรรมที่ผ่านมานั้นผิดพลาดที่ตรงไหน ท่านผู้ฟังครับ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนการเรียนรู้ในสาขาวิชาอื่นๆ เหมือนกับการท่องสูตรคูณนั่นแหละครับ สูตรคูณไม่ได้มีไว้เพื่อท่องอย่างเดียว แต่ต้องเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยการปฏิบัติธรรม คือการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แต่ในทางกลับกัน บางคนนั้นที่บอกว่าตนเองปฏิบัติธรรมมาอย่างยิ่งยวด แต่เมื่อในเวลาที่ชีวิตต้องประสบกับความทุกข์ กลับเอาตัวไม่รอด ไม่สามารถที่จะพาใจของตนเองออกมาจากความทุกข์ได้ แถมยังหาเรื่องทุกข์มาใส่ใจอีก ท่านผู้ฟังครับ แบบนี้ต้องหยุด แล้วลองทบทวนดูใหม่ อย่าตะบี้ตะบันดันทุรังทำไปให้เสียเวลา ท่านผู้ฟังครับ ส่วนใหญ่แล้วการที่เรามาคิดทบทวนด้วยตัวของเราเอง ผมก็ไม่อยากที่จะแนะนำสักเท่าไหร่ เพราะมันมักจะตกลงไปในร่องความคิดเดิมๆ ในที่สุดก็ปฏิบัติแบบเดิมๆ จึงทำให้เราขึ้นจากปักไม่ได้เสียที ผมก็อยากจะแนะนำให้ปรึกษาผู้รู้การปฏิบัติธรรม จำเป็นที่จะต้องมีครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน และที่สำคัญที่อยากจะฝากไว้ ก็คืออย่าติดในรูปแบบ อย่ายึดติดแนวทางจนเกินไป ถ้าทางนี้ไม่ได้ ผลก็ต้องเปลี่ยน ท่านผู้ฟังครับ ในเบื้องต้นของการปฏิบัติธรรม เราจำเป็นต้องมีรูปแบบหรือแนวทางปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆ เราต้องรู้จักสังเกต รู้จักพิจารณา ใคร่ครวญ ทบทวนการปฏิบัติของเราว่าได้อะไรบ้างจากการปฏิบัติธรรม กิเลสตัวไหนลดลงไปบ้าง ในเวลาที่จะโกรธ รู้ตัวเร็วขึ้นบ้างไหม อย่างนี้เป็นต้น มิใช่ว่าจะเอาแต่หลับหูหลับตาทำตามเขาว่า พอมีคนถามว่าไปปฏิบัติธรรมมาเป็นอย่างไรบ้าง ก็ตอบได้เพียงว่าก็ดี ก็ดีนะ แล้วมันดีอย่างไร ท่านผู้ฟังครับ การปฏิบัติธรรมคือการลงมือทำตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นามธรรมต้องใช้นามธรรมในการเรียนรู้และพัฒนา แล้วเราจะใช้นามธรรมอะไร ท่านผู้ฟังครับ ในข้อนี้นั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปัญญาเท่านั้นที่จะประหารกิเลสได้ เราจะต้องใช้นามธรรมที่ชื่อว่าปัญญาเท่านั้นในการขัดเกลาจิตใจ ต้องเป็นภาวนามยปัญญาที่เกิดขึ้นจากการพิจารณาใคร่ครวญจนเห็นความจริงของธรรมชาติ เห็นธรรมชาติของจิตว่าเป็นอย่างไร เห็นธรรมชาติของกิเลสว่าทำงานอย่างไร เห็นธรรมชาติของสัญญา สังขารว่าทำงานอย่างไร ทั้งหลายทั้งปวงนี้เราสามารถเห็นได้ด้วยญาณทัศนะ คือการมองเข้ามาที่จิต ศึกษาอาการของจิต ซึ่งต้องใช้ทั้งสติ สมาธิ และปัญญาในการใคร่ครวญ สังเกต ทดสอบทดลอง ที่เรียกว่าปฏิบัตินอกกรอบบ้าง ท่านผู้ฟังครับ การปฏิบัติธรรมตามรูปแบบก็เหมือนเรากำลังเดินข้ามสะพานไม้ไผ่ แรกๆต้องเกาะราวสะพานไปก่อน แต่เมื่อเดินไปนานๆ เราต้องลองปล่อยมือจากราวสะพานดูบ้าง อย่ากลัวผิด ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติบ้าง หัดฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้าง ครูบาอาจารย์หลายๆท่านจึงบอกไว้ว่าทำไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้เองว่าควรทำอะไรต่อไป ท่านผู้ฟังครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่า รู้แล้วแต่ไม่กล้าทำ ส่วนมากนั้นกลัวผิดที่จะเริ่มใหม่ ไม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างไปจากแนวทางเดิมๆของตน ผิดได้ก็เริ่มใหม่ได้ ถ้าไม่ลองเราก็จะไม่มีทางรู้นะครับ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังได้นำเอาไปคิดไปพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ ท่านผู้ฟังครับ และอีกเช่นเคยก่อนที่เราจะจากกันไปนั้น ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ มาฝากท่านผู้ฟังก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอนำเสนอ คุณสมบัติเก้าข้อ ถ้าใครมีครบ ชีวิตของคนนั้นมีคุณภาพดีกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลกแล้ว ท่านผู้ฟังครับ ถ้าคุณมีครบทั้งเก้าข้อนี้ ชีวิตของคุณนั้นก็จะมีความสุขกว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้อย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ เคยได้ยินไหมครับว่า ต่อให้มีใบหน้างดงามเพียงใด ก็สู้รอยยิ้มของความเมตตาไม่ได้ ต่อให้มีความสำเร็จมากมายเพียงใด ก็สู้ความล้ำค่าของการทำดีไม่ได้ ต่อให้เคยเสพสุขมากมายเพียงใด ก็สู้ความสุขสงบของความสมถะไม่ได้ ต่อให้มีทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใด ก็สู้ปัญญาของการรักษาวาสนาไม่ได้ ต่อให้มีความรู้สูงมากมายเพียงใด ก็สู้จิตใจที่ดีงามเป็นกุศลความดีไม่ได้ ต่อให้มีจิตที่รู้แจ้งลึกซึ้งเพียงใด ก็สู้รู้สละอุทิศด้วยความปิติยินดีไม่ได้ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านมีทั้งเก้าข้อนี้ แปลว่าชีวิตท่านมีวาสนาดีกว่าคนทั้งโลก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว จงขอบคุณ จงซาบซึ้ง และรักษามันไว้ให้นานที่สุดครับ โดยเก้าข้อที่ว่านี้มีด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ในกลุ่มมิตรสหายไม่มีทุรชน คือไม่มีเพื่อนพวกพ้องเป็นคนชั่วหรือคนเลวนั่นเองครับ ข้อที่สอง ในเวลาที่ทำผิดก็มีกัลยาณมิตรคอยตักเตือน ข้อสาม มีผู้รู้เป็นมิตรสหาย ให้ความรู้ชี้นำแต่ทางที่ดี ข้อสี่ ที่บ้านไม่มีคนป่วย ข้อห้า พ่อแม่ลูกอยู่พร้อมหน้ากัน ข้อที่หก ไม่มีญาติที่ถูกขังอยู่ในคุก ข้อที่เจ็ด ไม่มีศัตรูอาฆาตมาตร้ายตามพยาบาทจองเวร ข้อที่แปด ทำการใดก็มีผู้อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก ข้อที่เก้า ถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยมากแต่ก็ไม่ขัดสนมีพอกินพอใช้ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านมีครบทั้งเก้าข้อนี้ชีวิตของท่านมาถึงจุดที่ดีที่สุดแล้ว ให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับคำว่าขอบคุณทุกๆเช้าโดยการขอบคุณสิ่งที่ท่านมีอยู่ ข้าวของเครื่องใช้ ขอบคุณสิ่งอำนวยความสะดวก ขอบคุณมิตรสหาย ขอบคุณเงินที่ท่านมีอยู่ในตอนนี้ ทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันก่อนนอนและตื่นนอนทันที ชีวิตของท่านก็จะรู้สึกดีขึ้น สำคัญว่าเราต้องพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ พอใจในความเป็นอยู่ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาท่านเพิ่มขึ้นในทุกๆวันครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้กับหลักในการดำเนินชีวิต ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ มาถึงท้ายที่สุดนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคน ผู้มีหิริโอตปะ มีความละอายชั่วเกรงกลัวตบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ